ตอนนี้ให้ชมนะคะผ้าสวยสมใจผ้าไหมอาบโคลนดอกบัวก้าไม้มงคลมาจัดที่งานเกษตรปลอดภัยนครชัยบุรีที่โรบินสันนะคะซึ่งตอนนี้ลูกสาวทายาทสวัสดีค่ะ
ค่ะ
หน้าตาจิ้มลิ้มเลยนะคะปีนี้อายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ว้ายี่สิบเจ็ดนะคะดูนะคะเดี๋ยวนะคะจะให้ดูนะว่าคุณแม่หนูน่ะ น้ำตาไหลเวลาเล่าประวัติเลยเนาะอ่ากว่าจะมีวันนี้คุณแม่ไม่ง่ายเนาะคืนนี้คุณแม่ได้เล่า story เกี่ยวกับอำเภอ
ตำบลค่ะเป็น
ศรีขอรภูมิคุณแม่อยู่บ้านจานเนาะ
ใช่ค่ะจารพัฒค่ะ
อ่ะ ความหมายคืออ่ะพูดเลยลูก
เอ่อ
ผืนนี้คือความหมายคือ
ความหมายคือว่าภาษาบ้านเราคือต้นต้นจานนะคะคือเป็นจารพดก็คือว่าช้างที่เขาอ่าในวังอะค่ะที่เขามาผูกไว้ใต้ต้นจานนะคะเป็นเอ่อเป็นตำบลของบ้าน
อ่าเลยมี story เลยเนาะผืนนี้ย้อมก้าวไม้มงคลนะคะคุณผู้ชมสวยมาก
ใช่ค่ะ
นี่นะคะดอกจานแล้วก็เรื่องราวของช้างอยู่ตรงนี้นะคะ นี่โอ้ไม่ต้องบอกว่าผืนนี้จะราคาเท่าไหร่ถ้าคุณผู้ชมสนใจทักมาอ่ะให้ชมอีกลายกุหลาบอ่าลายกุหลาบ ลูกสาวจำลายได้หมดแล้วมั้ง
จำได้
หนูทอเป็นด้วยไหมคะ หนูเคยฝึกทอกับคุณแม่ไหมลูก
พอเป็นค่ะเดี๋ยวหนูจะเอาที่มันชัดๆอ่าตัวนี้ค่ะ
อ่ะตัวนี้ค่ะอ่ะโชว์หน่อยเร็ว สวยมาก โอ้โห ลายอะไรคะ
ได้ดอกกุหลาบ
ร้อยกุหลาบ คอเหยียบเหาะโคมเนาะ
ค่ะ
สามตะกอโอ้โหสีธรรมชาติแต่ส่วนใหญ่ที่จะเห็นชัดแต่มันจะออกเป็นม่วงกับสีสีออก อะไรวะแดงแดงออกชมพูเยอะเนาะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นสีธรรมชาติก็จะออกแดงแดงเป็นใช่ค่ะ
เออจะเน้นตัวนี้เยอะเนาะ นี่ค่ะคุณผู้ชมสวยมาก สวยสุดๆไหนลูกสาวลองนุ่งดูสิลูก ลูกสาวนุ่งลูกสาวจะสี่สิบสี่สิบไหมเนี่ยเอวน่ะ <laughs>
เอเอวหนู
คุณแม่คุณแม่เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านอ๋อได้อยู่ได้อยู่ อ่าได้อยู่สวย อ่ะดูข้างหลังหน่อยยกยากเนาะเอาตรงนี้ดีกว่า อ่ะขอดูลายที่เป็นลายโบราณหน่อยปากกาตรอปสิ
ค่ะ
ปากกาตรอปที่เป็นต้นฉบับสิลูกอ่ะ
อันนั้นเป็นสมัยแต่ก่อนปากกาตรับมันจะใหญ่ใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็จะมาประยุกต์ให้มันน่ารัก
เออ ประยุกต์ให้มันน่ารักเพราะบางทีปากกามันดอกมันใหญ่เกินเนาะอ่าปากกาตรอปแบบประยุกต์
ใช่ดอกมันใหญ่เกิน อันนี้ก็เป็นเชิงเชิงก็เป็นบายสีนะคะเป็นรอบบายสี
ให้เล็ก เชิงบายสีเขาเรียกว่าเชิงบายสีเนาะ อ่าผืนนี้ก็สวยย้อมธรรมชาติทั้งหมดนะคุณผู้ชมดูซะก่อน ลองคลุมไหล่สิวันนี้หนาววันนี้หนาวผ้าไหมเนี่ยดีตรงที่ หนาวเอามาคลุมไหล่เน่ดูแพงทันทีเลย
นี่เลย
ค้างไว้ค้างไว้อ่าแล้วหันหลังหันหลังให้คุณผู้ชมดูหันหลังค้างไว้นี่ค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่อย่างดีเพราะฉะนั้นคือเขาเลยทำหน้านางชายคุยเนาะ
ค่ะ
อ่าขออีกผืนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์หน่อยเร็วเมื่อกี้ขอลายขอเจ้าฟ้าหน่อยบางคนอยากได้สีธรรมชาติทางนู้นค่ะเอออ่ะแล้วก็นางสนมปิดท้ายอ่ะ อ่ะพอดีเมื่อกี้เป็นถ่ายทอดสดอาจจะไม่ชัด
ค่ะ
เลยขอเป็นเทปนะคะ
ตัวนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นลายขอเจ้าฟ้าสีธรรมชาติย้อมจากอะไรลูก ตัวนี้จะเป็นเหลืองไอ้จะเป็นชมพูไอ้จะเป็นแบบน้ำตาลเนาะ
อ่าตัวนี้นะคะย้อมย้อมย้อมเออ ใช่ค่ะเขาย้อมอ่า ใส่แกนขนุนใช่ค่ะแกนขนุนแล้วก็ข้างแต่เขาย้อมด้วยสีที่มันไม่ค่อยเข้ม
เออแก่นขนุน ข้าง ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ออกเป็นสีน้ำหมาก
นี่อันนี้เหยียบโคมอีกแล้วเนาะที่นี่ถนัดเนาะที่นี่ถนัดแล้วทำได้สวยด้วย
ใช่ อ่าการที่ยานเหยียบเหาะหรือว่าเหยียบโคมนะคะจะทำให้ผ้ามันมีความเงาคือเหมือนมันมันหักเหแสงใช่ค่ะ
อ๋อในการเหยียบโคม ทำให้มีผ้ามีความงามที่นี่ก็เลย่เน้นใช่ไหมเพราะนแพทย์เห็นน่ะวันนั้นก็ช่างเขากำลังทออยู่เนาะ
ใช
เออ สวยนี่คุณแม่มีลูกแล้วก็เลยหุ่นสรีระของคนมีลูก <laughs> แอบไปส่องดูในเฟซอยู่ คุณยายเลี้ยงหลานลูกสาวไลฟ์สดอ่านะคะผืนนี้ขอดูตรงที่มีหน้านางหน่อยสิลูก
อันนี้เป็นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอ่า ปูมค่ะเขาเรียกว่าปูมเนาะ
อ๋อสมปักปูมหน้าอ่าหน้านางแบบสมปักปูมสวยมาก
ใช่ค่ะ
แค่เข้ามาชมคุณผู้ชมก็สุดยอดแล้วนี่ นะคะผืนนี้สีธรรมชาตินะคะใครสู้ราคาทักไกด์แพทมานะคะไกด์แพทจะติดต่อพี่เขาให้นะคะขายถึงพรุ่งนี้นะอ่ะขอนางสนมหน่อยบางคนสงสัยนางสนมนางสนมมีลวดลายเป็นลายโบราณซึ่งผสมกับลายน้ำไหลเนาะ
น้ำไหลกับเอ่อตัวหนอนไหมค่ะ
อ่าตัวหนอนไหมอ่ะเดี๋ยวชี้ให้คุณผู้ชมดูว่าตรงนี้คือลายน้ำไหลชี้เลยลูก
เนี่ยตัวเนี้ยค่ะเป็นลายน้ำไหลนะคะ
ตรงน้ำไหลเนาะตรงทางทางนี้ลงคือลายน้ำไหล
ใช่ก็คือลายโฮของสุรินทร์เราเนาะ
คือลายโฮนนี่แหละผสมเนาะอ่าแล้วตัวนี้คือตัวหนอนเนาะ
ใช่ คือตัวไหมค่ะใช่เขาเรียกว่าตัวไหม
เอาตัวไหมเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นนางสนมเขาตั้งขึ้นมาเองเพราะนั้นไม่ต้องสงสัย
ใช่
เนาะแล้วก็มีเชิงบนเป็นอะไรคะ
เป็นลายสีเหมือนกัน
เป็นบายสีนะคะนี่ สวยมากผืนนี้ หมักบักก้าไม้มงคลแต่หนักๆนี่จะเน้นเป็นสีอะไรคะเนี่ย
อ่าเป็น
ออกเป็นแก่นขนุนเนาะ
ใช่ค่ะเป็นแก่นขนุนแล้วก็ผสมครั่ง
ผสมข้าง
ใช่ค่ะแก่นขนุนไปเจออ่าโคลนเป็นสีเขียว
เออ เออ
ค่ะ
สวยจริงๆโอ้โหพลิ้วมาก แล้วหนักเกินสองเมตรหมดเลยเนาะ
ค่ะ
งานตรงนี้นะคะคุมไหล่ได้สวยแล้วย้อมได้สวยคุณผู้ชม สวยสุดๆนี่แค่เข้ามาชมคุณผู้ชมกดไลค์ให้หน่อยเด้ออ่ะผืนสุดท้ายให้คุณผู้ชมดูที่ว่าเป็นลายโบราณผสมกันเยอะใช่ไหมคะลูกอันนี้เนาะ ใช่ไหม
อัน
อันไหนนะที่ผสมกัน
ตัวนี้ค่ะตัว
เออให้คุณผู้ชมดูหน่อยคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดและทั้งประเทศไทยเข้ามาชมงานที่สมใจออกบูธนะคะอู้ดูสิ อลังการสุดๆนะคะจัดที่โรบินสันพรุ่งนี้นะคะ อ่าให้คนผู้ชมดูหน่อยว่านี่ลายอะไรบ้างคะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะอ่ามีประมาณสิบเก้าลายเนาะแต่ว่าเราจะยกเป็นลายระดับเนาะคือว่า
อือฮึ อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นอ่าเป็นโซ่เป็นโซ่นะคะตัวนี้ก็เป็นลายอ่า
จ้ะ อ่าฮะ
น่าจะเป็นลายเฮ้ยหนูว่าไม่ค่อยเคย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เออนี่ก็เป็น ดอกมะเขือ
เออดอกมะเขือ
เนาะใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นหนอนไหมใหญ่นี่ก็ต้นไหมไหมเล็กเนาะใช่ค่ะนี่ก็เป็นตะขอ
หนอนไหมเนาะ โอ้โห สุดยอด
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโฮล
โหเนาะ
แต่หนูอาจจะจำไม่ได้ไม่ได้ทุกลายเนาะใช่
ไม่เป็นไรลูกของบางนี้ใครจะไปจำได้ทุกอย่างเนาะแค่บอกว่ามันผสมลวดลายในท้องผ้าผืนนี้เนาะ
<laughs> ใช่ มันเยอะค่ะสิบเก้าลายค่ะ
เอาลายโบราณมาอยู่ในตรงนี้เนาะ ตีเป็นหลายเก้ากี่เก้าลายเกินเก้าลายไหม
สิบเก้าลายทั้งทั้งผืนเลยค่ะ
สิบเก้าลายบนท้องผ้าผืนนี้โอ้อลังการงานสร้างหนูลองสลัดมาให้นะแพทให้นี่มาทางนี้สิสลัดมาว่ายาวๆเออให้คุณผู้ชมเห็นว่าอู้มัน มันขนาดไหนคุณผู้ชมดูเด้อ ค้างไว้เลยลูกค้างไว้ คุณผู้ชมดูก่อนว่าสิบเก้าลายบนท้องผ้านี้ อู้ยอลังการสุดๆนะคะอยากได้ทักมานะคะยังขายอยู่ถึงพรุ่งนี้นะคะจัดบูธถึงพรุ่งนี้จ้า สุดยอดเลยโอ้โห กดไลค์ให้เลยนะคะขอบคุณนะคะอ่าเดี๋ยวถ้าขายได้นะคะทักมาลูก อ่าเดี๋ยวนะคะนี่เลยจัดถึงวันที่ห้าธันวานะคะนี่ดูซะก่อนโอ้ยอยากจะใจละลายวาสนาคือได้แต่เบิ้งค่ะเด้อ นี่นะคะกดไลค์ให้หน่อยนะคะถ้าชอบผ้าไหมพี่สมใจจำปาทองนะคะมีมีบางท่านสะสมไปแล้วนะคะ ที่จากภูเก็ตส่งไปเมื่อวานก่อนนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งถือว่าที่นี่นะคะเป็นผ้าไหมระดับย้อมสีธรรมชาติโอท็อปห้าดาวนะคะ ของพี่สมใจเห็นติดรางวัลอยู่ที่บ้านนะคะอ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้ให้ชมผ้าไหมบ้านพี่สมใจจำปาทองนะคะกลุ่มทอของเขาขอบคุณนะคะนี่นะคะดูก่อนนะคะเนี่ย อันนี้เป็นงานที่ส่งประกวดใช่ไหมลูกอ่ะขอดูอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมพี่สมใจส่งประกวดด้วยนะอ่ะขอดูหน่อยแล้วลืมดูลืมดู พี่สมใจส่งประกวดด้วย ติดหนึ่งในห้าสิบไหม ไล่ไปหน่อยไล่ไปหน่อย
เอ่อได้ ผืนนี้ก็ได้ระดับภาคนะคะเป็นที่สามค่ะ
ที่สามของภาคเนาะ ย้อมจากอะไรคะผืนนี้
อันนี้ก็ย้อมจากเอ่อข้างค่ะข้างลงโคลน
อ๋อข้างลงโคลน โอ้ผืนนี้ติดติดรางวัลนะคะไม่ต้องถามราคานะคะสามหมื่นอัพนะคะ โอ้โหอลังการสุดๆนะคะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงอลังการทุกผืน นะคะของงานประกวดด้วยนะคะระดับภาคนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสนใจก็แคปหน้าจอมาว่าเป็นผืนไหนนะคะออกบูธอยู่ที่โรบินสันค่ะถึงวันอาทิตย์นะคะนี่นะคะ นี่เลยนี่คือโรบินสันค่ะโรบินสันจริงๆค่ะ ลาไปแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ